สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ มาพร้อมกับตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel ออยฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลย และยังให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ออยได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งให้นะคะ เป็นชุดแต่งงาน Wild นะคะ ด้านหน้าในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็จะใส่เป็นชุดครอบหน้ากระจังแบบนี้เลย จะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นฟอนต์คำว่า Ford F O R D นะคะ ตัวกระจังเดิมยังอยู่ด้านในของตัวชุดครอบชิ้นนี้นะคะ ในส่วนของตัวโลโก้นะด้านหลังมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งซึ่งเป็นสีเทากาไฟนะคะ จะช่วยระบายความร้อนให้กับตัวห้องเครื่องของตัวรถได้ดีเลย ส่วนตัวไฟหน้าเราเป็นไฟหน้ารูปตัว C นะคะ แบบนี้เลย เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นตัว C นะคะ แบบนี้ให้ด้วย แล้วก็ติดตั้งในส่วนของชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะชุด Wild นะคะ ก็ยังครอบถึงในส่วนของตัวกันชนด้วยด้านล่างเลย จะครอบทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะตัดตรงกลางนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ Wild ด้านล่างชัดเจนเลยนะคะ ไฟตัดหมอกเรามีมาให้จากโรงงานแล้วนะ ด้านข้างมาพร้อมกับชุดซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มีสกรีนคำว่า Wild ที่ตัวคิ้วล้อมาให้ด้วย ตัวคิ้วล้อเราก็ใช้เป็นการยึดจากตัวน็อตเดิมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวยางนะคะ ด้านนอกแบบนี้ให้นะคะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กออฟโรดนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นแม็ก เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ สำหรับยางนะคะ จะเป็นยางเลนโซ่นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ อยากได้เป็นแบบไหนลายไหนนะคะ สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย แล้วก็ในส่วนของชุดแก้มข้างนะคะ เป็นแก้มข้างรูปตัว C นะ ระบายความร้อนได้จริงด้วย มาพร้อมกับตัวกรอบด้านนอกรูปตัว C ที่เป็นสีเทากาไฟนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวแก้มข้างยังระบายความร้อนให้กับห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะ เป็นสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังเป็นในส่วนของตัวกุญแจ Smart Keyless Entry ด้วย เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ สอดมือแบบนี้ก็สามารถทำการปลดล็อกในส่วนของตัวรถได้แล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าจะกดล็อกที่ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนมาพร้อมกับชุดคิ้วกันสาดเข้ารูปนะคะ เป็นคิ้วกันสาดเข้ารูป สี่ ชิ้นเลย และยังมาพร้อมกับตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ จะมีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามร้อย กิโลกรัมเลย เมื่อรถจอดหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่รถมีการเคลื่อนตัว ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลย เหมาะสำหรับลูกค้าที่นิยมเป็นสายตั้งแคมป์นะคะ สามารถกางเต็นท์บนรถได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับภายในนะคะ ของรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ที่เดินได้นะคะ เป็นสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะคะ ที่เป็นตัว Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ และยังสามารถโชว์ฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทรหนึ่งหกหกเก้า ได้อัตโนมัติเลย ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงาน หรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ เกียร์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด และยังมีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ระบบจะทำงานเป็นระบบออโต้โฮอัตโนมัติด้วยนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ขับรถตั้งไว้เป็นออโต้แล้วขับรถนะคะ เข้าเกียร์ D ติดไฟแดง สามารถปล่อยเบรกได้เลยนะคะ ตัวนี้รถจะหยุดนิ่งนะคะ เมื่อไหร่ที่แตะคันเร่ง ตัวออโต้โฮตัวนี้จะทำงานอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถ และยังมาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงหรือตัว Cruise Control มาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มี แอร์แบ็ก ให้สูงสุดถึง เจ็ด จุดนะคะ เท่ากับรถ เอส ยู วี เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวออยพาชมในส่วนของตัวด้านหลังนะ ด้านหลังจะมาพร้อมกับตัว sport bar นะคะ ที่มีมาให้จากโรงงานแล้ว จะมีมาเฉพาะในรุ่นของตัว Wildtrak เท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวราวตัวนี้นะคะ ที่เป็น rack ด้านหลังนะ จะช่วยสามารถผูกยึดสัมภาระได้ดียิ่งขึ้น ค่ะ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัว roller shutter นะคะ เป็น roller ไฟฟ้านะคะ ของตัว Hummer นะคะ อันนี้เราติดตั้งให้นะคะ ใช้งานง่ายเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ กดที่รีโมทตัวนี้นะคะ ก็สามารถเปิดในส่วนของตัว roller ได้แล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถเปิดในส่วนของไฟส่องห้องโดยสารด้านในได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ตัวไฟก็จะสามารถปรับระดับได้นะคะ ถึง สาม ระดับเลย อยู่ที่ความสว่างนะคะ ที่ลูกค้าต้องการใช้งานนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลูกค้านะคะ ต้องการปิดก็กดที่ตัวกุญแจรีโมท อันนี้เหมือนเดิมเลย ตัว roller ตัวนี้นะคะ ก็จะทำการปิดให้นะคะ ค่ะ ตัวรีโมทนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ควบคุมง่ายนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะคะ มีปุ่มแสดงค่าการใช้งานนะ แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเราเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ ใช้งานง่ายมีน้ำหนักเบานะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์ตัวนี้นะคะ จากโรงงานเลย และย้ายไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาไว้ที่ตัวฝาปิดท้ายด้วย ตัวฝาปิดท้ายเรานะคะ ตัวนี้ต่อให้เป็นกระบะนะคะ เราก็สามารถล็อกได้นะคะ แล้วก็มีกาบฝาท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลยนะคะ ครอบไปเลยแบบนี้ มีกล้องมองหลังภายใต้โลโก้มาให้ด้วยนะของ Ford นะคะ ฝาท้ายเราเป็นฝาท้ายที่มีตัวปั๊มคำว่า Ranger นะคะ มาให้จากโรงงานเลย แต่ว่าเคสนี้ลูกค้าขอติดเป็นสติกเกอร์นะคะ เราก็ได้ทำการติดตั้งให้เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวกาบฝาท้ายด้านหลังด้วย ไฟท้ายคันนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นโคม smoke แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เต็มระบบนะ ถ้าเต็มระบบจะมีในส่วนของตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มในส่วนของชุดครอบด้านหลังนะ เป็นสีดำด้านนะคะ ค่ะด้านล่างออยมาพร้อมกับกันชนนะคะ กันชนท้ายทรงห้างที่มาจากโรงงานเลย เป็นสีเทากาไฟนะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะคะ สี่จุดเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านบนนะคะ จะเป็นสีดำด้าน มีตัวกันลื่นให้นะคะ มีเนื้อที่หยาบ มีร่องระบายน้ำที่ดียิ่งขึ้นกว่าตัวเดิมนะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวออยขอพาชมด้านข้างและรอบๆคันของคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านข้างจะมีในส่วนของตัวบันไดนะคะ ที่สามารถเหยียบขึ้นลงเก็บสัมภาระนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ ฟอร์ดมีการขยายฐานล้อที่กว้างมากขึ้น ทำให้รถดูใหญ่ขึ้น มีห้องโดยสารที่กว้างขึ้นนะคะ เปลี่ยนจุดยึดโช้คนะคะ จากอยู่ด้านในนะคะ มาอยู่ด้านนอกซัสซีรถ ทำให้รถมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บันไดข้างคันนี้นะคะ เป็นบันไดที่มีมาให้จากโรงงานเลย เป็นสีดำด้านนะคะ ด้านล่างจะตัดเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย มีน้ำหนักสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ รถยนต์ Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ Everest หรือว่า Ranger นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับออยได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ก็ยังขยายเวลารับประกันให้สูงสุดถึง ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรด้วยนะคะ และยังมีบริการฉุกเฉินให้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สาม ปี ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย รวมถึงฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ถึง ห้า ระยะเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบรถยนต์ Ford นะคะ โทรเข้ามาหาออยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะ หรือเป็น คิว อาร์ Code ที่เราทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel ออย ฟอร์ด ปทุมให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ